เกลือ เกลือ มะขาม แล้วก็เอามาขัดผิวนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ อุ๊ย ลืมเปิดไฟ โอเค เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟก็สว่างมากขึ้น หน้าก็จะสว่างมากขึ้น โอเคค่ะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เรียมจะมาเล่าเกี่ยวกับขัดผิว ขัดผิว จะมีขัดผิวหน้า แล้วก็มีขัดผิวตัวนะคะ ขัดผิวทั้งตัวเลย อาจจะพูดได้ว่าเป็น Body Scrub Body ก็คือร่างกาย เป็นการแบบขัดผิวกาย พูดสั้นๆนะคะ ร่างกาย ขัดผิวกาย ขัดผิวหน้า หรือพูดว่าขัดตัว ขัดตัวก็ได้ สำหรับคนผิวแห้งนะคะ ควรขัดตัวแค่สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ 1สัปดาห์มี7วันนะคะ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ วัน 1สัปดาห์มี7วัน คนผิวแห้งควรขัดผิว1ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเป็นคนผิวมัน คนผิวมันควรขัดผิว1ครั้ง หรือว่า2ครั้ง 3ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะ ก็โอเค เพราะว่าการขัดผิวบ่อยๆ จะทำให้ผิวแห้งนะคะ โอเค สิ่งที่เรียมจะใช้ขัดผิวในวันนี้นะคะ ก็คือมีเกลือขัดผิว หอมเกลือ เกลือ มะขาม แล้วก็เอามาขัดผิวนะคะ แล้วก็จะมีผงขัดผิว ผงที่เขาผสมหลายๆอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผงขัดผิว อันนี้ก็ผงขัดผิวเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี กากกาแฟ กากกาแฟ แล้วก็ เซรั่ม มองไม่เห็น เซรั่มแล้วก็โลชั่นนะคะ โลชั่นทาผิว อาบน้ำก่อน ก็คือแบบเอาน้ำเปิด rain shower เปิดน้ำแล้วก็อาบน้ำ กดสบู่ แล้วก็ถูสบู่ แล้วก็เปิดน้ำ เปิด rain shower แล้วก็ล้างสบู่ออกให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็เช็ดตัว เช็ดตัวนะคะ เช็ดตัวให้เรียบร้อย ไม่ให้ตัวเปียกมากนะคะ แล้วเรียมก็จะเริ่มจาก ผงหรือว่า สิ่งที่ใช้ขัดตัวจากอันที่หยาบมากที่สุด อันที่หยาบมากที่สุดก็คือเกลือนะคะ ตรงนี้ที่หยาบมากที่สุดก็คือเกลือ โอเค เดี๋ยวเรียมจะตักขึ้นมาให้ดู อันนี้ใช้ไม้พายนะคะ ตัก โอเค อันนี้คือเกลือ เกลือขัดผิวนะคะ เป็นแบบหยาบมากที่สุด หยาบก็คือเวลาที่เรา ทาลงไปแบบนี้ ทาแล้วก็ขัด เบาๆนะคะ ไม่ให้ขัด แรงๆ ไม่นะคะ ต้องขัดเบาๆ ขัดวนๆ วน วนเป็นวงกลม วน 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 วนเบาๆนะคะ อันนี้เป็นแบบหยาบมากนะคะ เนื้อหยาบ ต้องขัด อันที่หยาบ หยาบที่สุดนะคะ ขัด อันแรก ขัดครั้งแรก เราก็เลือกที่หยาบที่สุด แล้วก็ ขัด ถูวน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 แบบนี้นะคะ ให้ทั่ว แล้วที่สำคัญก็คือ ตรงข้อศอก เข่า ขัดตาตุ่ม ขัดตาตุ่มสองข้างนะคะก็ขัด ขัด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 ออกให้สะอาด โอเค เอามะขามกับเกลือ ขัดผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมก็จะเปิด rain shower อาบน้ำล้างเกลือ ล้างมะขาม ล้างอันนี้ออกไปให้หมดโอเค ลูดออกจากไม้พายนะคะลูด ลูด โอเค แล้วก็เอาทิชชู่เช็ด ปิดฝาไว้ ปิดฝาแล้วก็หมุน หมุน โอเค เราก็มาเลือกผงขัดผิวที่หยาบหยาบน้อยลงมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้ จะเป็นผงที่หยาบน้อยลงมานะคะ หอม เดี๋ยวเตรียมตักให้ดู ตัก อันนี้คือผงขัดผิว กลิ่นหอม หอมมากๆนะคะ เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยผิวยังเปียก ผิวแบบมีน้ำ ผิวเปียกนะคะ เปียกเราก็ ตักผงขัดผิวนะคะ ตักผงขัดผิวขึ้นมาแล้วก็เท แล้วก็ขัดผิว ว้าว ขัดผิวนะคะ ขัดวน วนเบาๆ ไม่ได้ถูถูถูแรงๆ ไม่ดีนะคะ ไม่ดี ไม่ดีต้อง ขัด ผิววนเบาๆ วนเป็นวงกลม วนเบาๆ วนเบาๆ ทั่วร่างกายของเรา เดี๋ยวนะ อันนี้ผิวเปียก มีน้ำนะคะ มีน้ำ ผิวเปียก ไม่เปียก ไม่เปียก เปียก ผิวเปียกนะคะ เราก็เอาผงขัดตัวอันที่3อันนี้นะคะ ผงขัดตัว เปิดฝา หมุน เปิดฝา อ๋อมีอีกหนึ่งฝา เปิดฝา อันนี้จะเป็นผงที่ละเอียดมากขึ้น อันนี้แบบหยาบมากๆ อันนี้หยาบ น้อยลง แล้วก็ละเอียดมากขึ้น อันนี้ผง ละเอียดมากๆ เช็ด โอเค เช็ด เสร็จแล้วค่ะ ก็เหมือนแบบอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา ทาเซรั่ม เป็นแบบ หัวปั๊มนะคะ หัวปั๊มก็กด แล้วก็ ทาเซรั่ม ทาเซรั่มให้ทั่วตัว ทาเซรั่มให้ทั่วตัวแล้วก็ อันนี้ก็คือโลชั่น โลชั่นน้ำมันมะพร้าวนะคะ โลชั่นน้ำมันมะพร้าว โลชั่นก็หัวปั๊มค่ะ กด แล้วก็ทา อันนี้เอาโลชั่นลูบมือแล้วก็ทา ทา ทาโลชั่นนะคะ หรือว่าใครที่เวลาขัดตัวเราอยากผสมอะไรหลายๆอย่าง เข้าด้วยกันนะคะ เราก็สามารถใช้ถ้วยซิลิโคน นะคะ แล้วก็ ตักผงขัดตัว หรือว่า ตักผง ขัดหน้า ใส่ แล้วก็ เทน้ำใส่ คน คนแล้วก็เอามา ทาหน้า แล้วก็ ขัดหน้า ได้นะคะ หรือว่าเราจะมาร์กไว้ก็ได้ ทามาร์กหน้าไว้5 นาทีก็ได้ แล้วก็มาขัด แล้วก็ล้างหน้า แล้วก็ทาครีม ให้เรียบร้อยนะคะ นั้นก็โอเคค่ะ แล้วเราก็สามารถขัดปากได้ด้วยนะ ขัดปาก แต่ว่าใช้อันนี้ขัดปากได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะมันจะเข้าปาก เราอาจจะใช้เกลือ ใส่เกลือ ผสมกับน้ำผึ้ง แล้วก็เอามาทา ปาก ทาริมฝีปากล่าง ริมฝีปากบน แล้วก็ขัดเบาๆนะคะ ขัดเบาๆแล้วก็ล้างออก ว้าว วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับการขัดตัว ทั้งขัดหน้า ขัดปาก ริมฝีปาก แล้วก็ขัดตัว ขัดตัวต้องเน้นที่ข้อศอก หัวเข่า หัวเข่า และตาตุ่มนะคะ ให้ผิวนุ่ม นุ่ม ผิวแข็งแรง ผิวสวยค่ะ เย้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ใครชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วมาเจอกับเรียมในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย